SLE เนี่ยเป็นโรคของภูมิคุ้มกันเราทำงานมากเกินไปนะคะ แทนที่จะไปโจมตีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเรา มันกลับกลายเป็นว่าไปโจมตีเนื้อเยื่อปกติเรา
ท่านเป็นโรคที่ ในประเทศไทย มีเพียงแค่คนเดียว ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมให้กับป้าน้องสุภานันท์ชยารังการนะครับผม
ป้าน้องนะคะ สุพนันชยาลังการโรคนี้มันมีในโลกใบนี้อยู่ 2% และไอ้ 2% นั้นน่ะมันอยู่ที่เมืองไทยคือป้าน้องหนึ่งเดียวพอมันถึงรอบปุ๊บมันก็จะอาเจียนอาเจียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาที่ป้าน้องมีอาการเนี่ย ป้าน้องก็จะทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ อ้วกไปจนกว่าจะหมดแรงไปเองอะเวลาเราอ้วกเนี่ยน้ำในร่างกายเราก็จะออกเนาะเป็นไซเคิล เวลาเป็นก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไป admit แล้วก็ฉีดยาแก้อาเจียนเกลือแร่ตัวไหนต่ำก็เติมเกลือแร่ตัวนั้นไปเพื่อกันช็อกเคยเฉียดตายอ่ะเข้า ICU มาแล้วอ่ะถึง4 ครั้ง แล้วพอเราออกจากงานเนาะอยู่ดีๆมานอนเป็นผักอย่างเงี้ยให้สามีเลี้ยงอ่ะ ถามว่า ชีวิตมันจะดีไหมล่ะไม่เลยเคยคิดฆ่าตัวตายแต่โชคดีที่ไม่ทำ จนได้มาเจอกับ The iCon บอสดร.หมอเอกก็กินผลิตภัณฑ์ไปเรียนรู้ไปลงมือทำไปเนาะพอกินคอลลาเจนเข้าไปแม่เจ้า ยิ่งกว่าพระเจ้าจอร์จอีก cycle มันห่างลง บางเดือน เหลือรอบเดียว โอ้ สามีมาทักเฮ้ยอ้วนทำไมยาเต็มขวดเลยไม่กินเนี่ยป้าน้องบอกยาอะไรอ่ะยาก่อนนอนทำไมไม่กินบอกเออเฮ้ยลืมเฮ้ยแล้วมันหลับได้ไงวะมันก็เลยเป็นเรื่อง Amazing เพราะว่าถ้าป้าน้องไม่กินยานอนหลับนั่นหมายความว่าไม่หลับไงพอไม่หลับมาร่างกายตื่นเช้ามามันเพลียไงคุณหมอเราก็จะมีอาการทันทีถูกไหมคะมันเลยเป็นยาสามัญประจำตัวมันทำให้ชีวิตป้าน้องแล้วก็ครอบครัวต้องใช้คำว่าครอบครัวเลยนะว่ามัน happy ขึ้นเฮ้ยกูเข้ามาทำธุรกิจนะเนี่ยแต่สิ่งที่กูได้โบนัสซ้อนโบนัสแม่งสุขภาพกูได้มาได้ไงวะ
คืออันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี 2-3 เรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกคือการที่เราจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ให้ได้เหมือนป้าน้องนี่เลยนะครับ อันที่สองตัวอย่างที่ดีของป้าน้องคือ แม้ไม่มีวินัย แต่ถ้าเราเจอสารอาหารที่ตรงกับโลกเราได้เมื่อไหร่ครับ ร่างกายเราเนี่ยจะมีการซ่อมแซมได้ตลอดเวลาจริงๆ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของมนุษย์ที่เครื่องจักรยังทำตามไม่ได้นะครับ แล้วป้าน้องเนี่ยยังทานแบบแค่คอลลาเจนแค่ก่อนนอนแค่นั้นเองเห็นไหมครับ cycle ของมันเนี่ยก็
ห่างลง
มีการปรับเปลี่ยนชัดเจนฉะนั้นถ้ามีวินัยกว่านี้มีโอกาสที่มันจะค่อยๆยืดไซเคิลของมันออกไปได้ครับหมอเอก
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวคอลลาเจนที่ป้าน้องทานอยู่จะมีในส่วนของตัว
เนี่ยแหละค่ะ
resveratrol นะครับผมซึ่งตัวนั้นที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราพูดถึงในส่วนของรางวัลเมื่อกี้เลยก็เลยเข้าไปช่วยนะครับฟื้นฟูเขาเรียกว่าระบบการทำงานต่างๆนะครับผมในตัวของป้าน้องให้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กลับมาสู่ภาวะปกติได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะมันมีงานวิจัยหลายอันนะคะที่บอกว่าคนที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยลำไส้เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าไปข้างในได้เพราะฉะนั้นการที่ป้าน้องทานแค่ก่อนนอนนะคะคอลลาเจนจะไปช่วยเคลือบ นะคะลำไส้ให้สมบูรณ์ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามากระตุ้นภูมิคุ้มกันบ่อยเกินไปมันทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยแข็งแรงไม่สับสนไซเคิลมันถึงห่างออกไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
โอ
โอ้โหครับผ้ม
ขอบคุณนะคะ